Some performances um, representing the way of the local people in um, that particular.
เป็นตำนานของการทำปราสาทผึ้งซึ่งมาจากคติความเชื่อที่ว่า ครับ ก็จะเป็นปราสาทผึ้งโบราณ แล้วก็ ในส่วนของปราสาทผึ้งโบราณอย่างที่ผมได้กล่าวเรียน ปราสาทผึ้งประยุกต์ปราสาทผึ้งโบราณ ปราสาทผึ้งสร้างสรรค์หลายท่านบอกว่าอยากเกษียณตัวเองแล้วกราบเรียนว่า อย่าเพิ่งเกษียณนะครับท่านเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งความรู้องค์ความรู้ แล้วก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งก่อนจะถึงปราสาทผึ้งหลังต่อไปแล้วก็จะมีขบวนของเทศบาลตำบลคันนาอำเภอสว่างแดนดินนะครับ สว่างแดนดินอาณาจักรขอมและหลังจากนั้นซึ่งสร้างปราสาทนั้นเจ้าชายชัยบรมนั้น
เป็นปราสาทของบ้านพันนาขึ้นครองราชย์
ยังไม่ขึ้นครองราชย์เพราะอยู่ในภาวะวิกฤต
ก็เพื่อเป็น
โรคและหลบลี้หนีภัยสงครามจากการแย่งชิงราชบัลลังก์
โรงพยาสาม ที่เป็นโรงพยาบาล ในสมัยราชบัลลังก์